สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสำหรับบราวนะครับยมโลกนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นบราวยมนะครับเป็นบราวยมทูตนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ ติด meta ในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสามารถนี่ถือว่าน่ากลัวนะครับมาดูความสามารถคร่าวๆกันนะครับ ความสามารถของตัวนี้นะครับเป็นการยกเลิกอมตะนะครับสร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับ สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีลงบนพื้นที่นะครับ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับแล้วก็ อัญเชิญนะครับตัวปีศาจออกมานะครับ ตัวปีศาจนะครับมีความสามารถนะครับกันพายุทอร์นาโดได้นะครับคือ เอาทอร์นาโดปัดไม่ไปนะครับอยู่ได้อยู่นานแล้วก็ถึกทนนะครับ มันอันตรายตรงที่ปีศาจนะครับ ความสามารถมันสามารถ ทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถที่จะ ยืนได้นานๆได้นะครับเจอตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็น ดูนะครับถึงแม้จะเป็นสายพลังนะครับแต่ว่ามี damage เยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสามารถที่สองนะครับเป็น barrier พื้นที่นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว skill หากินมันจะมีเพิ่มอยู่ตรงนี้นะครับเป็น barrier สมบูรณ์นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ก็มีหักแร่นะครับเพิ่มนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นการดีนะครับ ถ้าเป็นร่างเก้าดาวนะครับถ้า มันมี Last Attack กับโคลนนะครับโคลนก็ดีนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลุยให้ดูนะครับว่ามันโกงยังไงนะครับแล้วก็จะมีการ test ตัวละครนิดหน่อยนะครับ อ่าด่านเดิมนะครับ เอาเริ่มด่านธรรมดาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปลุยด่านหนักๆให้ดูนะครับ ตัวมันดีมากๆนะครับ นี่นะครับอัญเชิญตัวมานะครับเป็นการ ใบ้ศัตรูได้นะครับแล้วก็นี่ครับตัวอัญเชิญไปไกลมากนะครับนี่ครับ ตัวเองก็เป็นอมตะนะครับนี่ ถ้าออกมาแบบนี้เป็นบาเรียนะครับบาเรียสมบูรณ์นะครับเจาะไม่ได้นะครับอยู่ได้ห้าวินะครับนี่ครับ แค่แป๊บเดียวนะครับเอาศัตรูแตกได้นะครับสบายๆนะครับนี่ครับ จัดการศัตรูได้ง่ายมากนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกนะครับเอา ด่านยากไหม เอาประมาณด่านหนึ่งให้ดูก่อน อ่าดูนะครับว่ามันสบายไหม ตีระดับด่านยากไปนะครับนี่นะครับ barrier สมบูรณ์นะครับนี่ skill ใบติดดีมากนะครับ ตัวนี้ผมไม่มี ความสามารถคือ ไม่มีเกียร์ดีๆให้มันใช้นะครับไม่มีเกียร์โดนนะครับแต่ว่านี่ครับแป๊บเดียวนะครับ ทั้งทำ damage นะครับใบศัตรูนะครับทุกอย่างนะครับคือมันอึดถึกทน ทุกอย่างในตัวเดียวมากมีข้อเสียอย่างเดียวนะครับไม่มี buff วิ่งนะครับ ถ้ามี buff วิ่งมันคงจะสุดมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ลุยด่าน สี่ร้อย กว่าๆดูนะครับ เอาอยู่ประมาณแถวนี้หน่อยประมาณสี่ร้อยสี่สิบนะครับ จะได้ดูความสามารถไปเลยนะครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับทำอะไรไม่ได้นะครับเป็นบาเรียสมบูรณ์นะครับเจาะไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับ ออกมาแป๊บเดียวนะครับศัตรูก็นี่นะครับโดนนะครับ ทั้งป่วนทั้งใบนะครับทั้งมี damage นะครับเป็น damage ธาตุมืดที่ถือว่าแรงนะครับ ถึงแม้ตัวเองจะเป็นตัวชนนะครับ ตัวชนแต่ว่านี่ครับ แค่ตัวเดียวนะครับศัตรูก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ครับ แค่ตัวอัญเชิญนะครับก็แทบจะไม่ตายนะครับนี่ครับ ยืนสบายๆนะครับรับ damage ได้แล้วก็ มันจะ เข้าถ้าตัวยมทูตนะครับมันเข้าประชิดนะครับ ตัวอัญเชิญมันก็จะไปประชิดหน้าป้อมหรือไม่ใช่ประชิดหน้าป้อมนะครับประชิดตัวเราทำ damage ถือว่าหนักมากนะครับนี่ครับ แค่แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ สบายนะครับเดี๋ยวผมจะขอ reset อีกทีมหนึ่งก่อนนะครับ จะเอา ตัว ชนหรือว่าตัวอะไรดีนะครับ ไปปะทะนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า สายพลังของผมจะมีตัวไหนพอไหวไหมนะครับ จะเอาแบบตัวธรรมดาไปก่อนนะครับ ขอลอง test นะครับ มาเดี๋ยวมา test กันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับอ่า ไอ ดี นี้นะครับ ขอตัวเดียวนะครับดวลห้าตัวธรรมดานะครับแล้วมีโคโลโบติดนะครับ ก็เป็นร่างโคลนก็ออกจะดีหน่อยนะครับนี่นะครับ แต่ว่าดวลห้าตัวนะครับนี่ครับ ไม่รู้จะไหวไหม <coughs> นี่นะครับ โดนบอสแค่ผลักมานะครับ ระยะมันก็อันตรายนะครับนี่ครับ แต่แค่แป๊บเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับการปล่อยตัวของผมมัน เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบมันจะปล่อยตัวช้านะครับ แต่ว่าถ้ามี barrier ผมก็จะมีโอกาสรอดนะครับถ้า barrier ปกตินะครับโดนแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น barrier สมบูรณ์นะครับผมก็จะยืนได้แบบนี้นะครับ ตัวยืนได้สบายๆนะครับนี่ครับ แทบจะทำอะไรมันไม่ได้นะครับเนี่ยถึงแม้จะมีตายนะครับแต่ มันก็สามารถออกมาใหม่ได้นะครับ ศัตรูไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้นะครับในระยะที่ อันตรายนะครับแต่ว่านี่ครับตัวเดียวมันไม่มีผลนะครับ ถ้าฝั่งเรานะครับมีตัว damage อยู่นะครับก็คือ สามารถจัดการกับพวกนี้ได้สบายนะครับแต่ว่านี่แค่โชว์นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับเวลาเจอนะครับหลายตัวทะลุอมตะนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าทะลุอมตะนะครับ บอสแค่ก็เป็นตัวที่อันตรายมากๆนะครับนี่ครับ แค่ตัวเดียวนะครับต้านห้าตัวได้นะครับ ยืนได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ยัง เกียร์ไม่เต็มนะครับแค่เกียร์บ้านๆนะครับ ก็ไม่น่าเอากันลงได้นะครับเนี่ยครับตัวอัญเชิญผมมันกันทางหน้านะครับ แต่สุดท้ายนะครับ หนึ่งห้ายังไงก็ไม่ไหวนะครับ แต่ตัวมันถ้าเอาตรงๆนะครับเดี๋ยวจะ เซตให้ดูนะครับ ต้องด่วน เอาเป็นอาอามาเทเลสึนะครับเดี๋ยว ให้ด่วนนะครับ เจอธาตุแสงนะครับ จะได้รู้กันไปนะครับว่าแสงกับมืดนะครับต่างกันยังไงนะครับ damage แรงแล้วมันจะแตกทันทีไหม นี่นะครับ buff เลือดเจอกันนะครับ โดนก็มีแตกนะครับนี่ครับ เริ่มปล่อย skill อัญเชิญได้นะครับเนี่ย skill อัญเชิญมานะครับ skill อัญเชิญมาแล้วก็ สู้กันจะมันนะครับนี่ครับ อาม่าเนี่ยครับเป็นตัวเก่านะครับ แต่ใช้งานดีนะครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นใช้ก็เอามาใช้ได้นะครับ แต่ว่าควรทำแม็กไหมไม่ควรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวใหม่เข้ามา มันทำเก้าดาวได้นะครับ อาม่าไม่ใช่เก้าดาวนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวที่เก่งที่ดีนะครับ แต่ว่าการทำเก้าดาวนะครับ มันก็มีผลเยอะนะครับ แล้วก็การจะอัพนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าตัวอื่นเรามีโอกาสได้นะครับ การเป็นเก้าดาวมันจะแข็งแกร่งกว่านะครับ นี่นะครับ เจออาม่านะครับ แสงนะครับ อาม่าเกียร์ดีนะครับ ก็นี่ครับสู้กัน ยืนระยะกันได้นะครับ สามารถสะกดอาม่าได้นะครับ แต่ว่า damage มันเอากันไม่ลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาม่าเป็นตัวหนืดนะครับ ปล่อยตัวช้ามากนะครับ นี่ครับ แต่ร่างอัญเชิญก็แข็งแกร่งนะครับ ตายยากมาก มันก็จะดวลแบบนี้นะครับ มันคงไม่ตายกันหรอกนะครับ ฟ้าผ่ากี่ทีก็ไม่ตายนะครับ มันดูที่ตำนานที่เขาใช้กันนะครับ จะมีใครใช้บ้างนะครับ อันนี้ก็คอมโบหนืดนะครับ คนนี้ไม่ใช้นะครับ น่าจะดูรายการที่ติด top นะครับสิบอันดับนะครับอ่าอันดับแปดนะครับ นี่นะครับ เขาจะใช้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์มาใหม่นะครับ เข้าได้พอดีนะครับ คนนี้มาแปลกนะครับ <coughs> คนนี้นะครับ มีใช้ตัวใหม่ด้วยนะครับ ทุกคนนี้ก็น่าจะมีเยอะนะครับ แต่เขาเล่นคอมโบหยุดเวลา แค่ดูอันดับนะครับ คนนี้นะครับ อันดับสี่ อันดับสี่ไซกันไหมนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเล่นคอมโบหยุดเวลานะครับ เพราะว่ามัน มันได้ผลจริง มันเห็นผลจริงนะครับ ดูอันดับเจ็ดนะครับ อันดับเจ็ดก็จะเน้นหนืดนิดหน่อย แล้วก็เป็นหยุดเวลานะครับนี่ครับแทบจะหยุดเวลาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้หยุดนะครับ ไม่ใช่ ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ หยุดเวลาตรงนี้นะครับ เขายังไม่ได้ แต่ว่าเขาเอามากันบินก่อนนะครับ นี่หยุดเวลาหมดนะครับ สี่ตัวนะครับ ตัวที่ห้านะครับ หกนะครับ อันตรายมากนะครับ บางคนก็มีเจ็ดตัวนะครับ แต่ก็หลายคนนะครับเขาก็ใช้กันนะครับ ส่วนมากเวลาเจอพวกนี้ก็ตำนานมันจะเป็นหนืดๆหน่อยนะครับ ถ้าลงมาหน่อยก็อาจจะเจอนะครับ ก็ยังเน้นที่หยุดเวลามากไปนะครับ การหยุดเวลามากๆนะครับ มัน เล่นไม่ค่อยสนุกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเจอเยอะนะครับ แต่ถ้าส่วนมากบางคนเขาก็จะมีของเยอะมีทุกตัวนะครับ ถ้าเขามีทุกตัวเขาก็ จะเน้นหยุดเวลาหรือว่าเน้นพวกหนืดๆไปนะครับ ส่วนมากก็หยุดเวลานะครับ ก็เล่นลำบากนะครับ เจอพวกทีมแบบนี้นะครับ ก็ดูความสามารถมันนะครับ ตัวยังไม่ค่อยแม็กซ์สุดนะครับ แต่ว่า มันสามารถ เล่นได้สบายๆนะครับ เก่งนะครับ ตัวนี้โกงนะครับ แต่ว่า ของผมยังไม่แม็กนะครับ ถ้าแม็กเดี๋ยว สุดกว่านี้เองนะครับ เกียร์ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเกียร์ให้มันนะครับ ก็ได้แค่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำตัวนี้แม็กเป็นตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ผมว่าอยากให้มาอยู่ใน ไอ ดี หลักของผมนะครับ มันจะได้ ไต่ขึ้นไปมัสหนึ่งได้นะครับ แต่ว่า สุ่มไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ ไอ ดี ไหนก็ได้ เดี๋ยวผมแค่เอาไว้รีวิวไปก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าวันไหนผมดวงดี เดี๋ยววันนั้นมันน่าจะมาหา ไอ ดี ที่ผมต้องการเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวนะครับสำหรับเบายมโลกหรือว่าเป็นเบายมทูตนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ